สวัสดีครับ ผมอาคุงเอ็มวิทรุ่น สามสิบเอ็ด ครับ และโรงเรียนที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย ใจกลางเมืองศาลายานครปฐมเลยนะครับ เราไปตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นยังไงบ้างไปครับ ครับผมและสถานที่แรกที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็คือห้องสมุดครับเดี๋ยวเราให้มินแนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะแล้วห้องสมุดของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะอยู่ใต้อาคารสองหรือว่าอยู่บริเวณหลังเสาธงนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะเจอก็คือเคาน์เตอร์ศูนย์วิทยาบริการนั่นเองค่ะรวมถึงด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการพิมพ์เอกสารต่างๆค่ะ โดยในการเข้าออกห้องสมุดค่ะ ก็จะต้องสแกนใบหน้าทุกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนก่อนเข้าห้องสมุดค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับที่ยืมคืนหนังสือ ซึ่งการยืมคืนหนังสือเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆทำได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเจอกับคอมพิวเตอร์สำหรับค้นหาหนังสือที่ตัวเองสนใจว่ายังมีให้ยืมอยู่หรือเปล่า แล้วก็วางอยู่ชั้นไหนค่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของห้องสมุดเรานั่นเองค่ะ โดยในห้องสมุดเราเนี่ยก็จะมีหนังสือหลากหลายประเภทให้ได้ยืมไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน หนังสือนิยาย วรรณกรรม ตำราเรียนรวมถึงหนังสือภาษาต่างประเทศมากมายนะคะ รวมถึงในห้องสมุดเนี่ยจะมีพื้นที่ให้นั่งอ่านหนังสือนั่งทำการบ้าน มีพื้นที่ให้นั่งหลากหลายแบบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องสมุดของเราจะมีห้องประชุมที่เปิดให้จองสำหรับการจัดทำงานกลุ่มหรือว่าคุยงานประชุมได้ค่ะ
ครับในส่วนของชั้นสองของห้องสมุดโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีทางขึ้นอยู่สองทาง โดยที่ทางขึ้นที่ทุกท่านได้ขึ้นมานะครับก็คือทางขึ้นที่อยู่แถวๆใกล้ๆห้องน้ำส่วนทางขึ้นอีกทางเนี่ยจะอยู่แถวๆเคาน์เตอร์ห้องสมุดครับโดยที่ชั้นสองของเราเนี่ยสิ่งแรกที่เราขึ้นมาแล้วก็จะเจอเลยครับก็คือโซนของหนังสือตำราสอวนครับส่วนทางด้านนั้นเนี่ยจะเป็นโซนหนังสือประเภทพจนานุกรมและก็ดิกชันนารีครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดชั้นสองนะครับจะเป็นหนังสือประเภทวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับมีทั้งตำราแบบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษหรือว่า textbook ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชาว เอ็ม วิทเนี่ยชอบเข้ามาทำที่ห้องสมุดก็คือเข้ามาทำงานครับโดยห้องสมุดของเราเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งทำงานแบบกลุ่มแล้วก็ที่นั่งทำงานแบบเดี่ยวครับโดยที่ที่นั่งทำงานแบบกลุ่มเนี่ยนอกจากที่จะเป็นโต๊ะแล้วเนี่ยก็มีห้อง อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ นะครับที่ใช้สำหรับการตามเตรียมการเรียนการสอนโดยที่ต้องขออนุญาตล่วงหน้ากับอาจารย์ครับนอกจากนี้ครับเนี่ยก็ยังมีห้อง อาร์ ห้า หรือว่า Co-working Space สองครับที่ใช้สำหรับการเรียนของสสวทเคมีอยู่นะครับ นี่นะครับก็คือห้อง Co-working Space สอง หรือว่าห้อง อาร์ ห้า ซึ่งจะเห็นว่านักเรียนสวทเคมีเขาได้ต่อจอครับขึ้นเข้าจอทีวีซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียนนะครับเพื่อที่จะดูอาจารย์สอนด้วยกันครับผม
เป็นไงบ้างครับ ตามโอ๊ตกับมิ้นขึ้นไปดูห้องสมุดมา เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปเลยดีกว่าครับ ครับผมแล้วตรงนี้ก็ยังมีห้องศิลปะอีกด้วยนะครับ ซึ่งเอ่อนักเรียนโรงเรียนของเราก็ยังสามารถมาวาดรูปที่นี่ได้ครับ ครับต่อไปเราขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าโรงเรียนก็ต้องมีห้องเรียนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนของโรงเรียนของเราเลยครับ
สวัสดีค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสำหรับเรียนทั่วไปค่ะ วิชาที่เรียนก็อย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทยค่ะ โดยปกติแล้วนักเรียนก็จะเป็นคนเดินเปลี่ยนย้ายห้องเรียนไปในแต่ละคาบนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยนักเรียนจะนั่งอยู่ที่ห้องประจำของตัวเอง ส่วนอาจารย์จะเป็นคนเดินย้ายไปในแต่ละคาบแทนค่ะ ค่ะงั้นเราก็มาดูกันต่อที่ Smart Classroom เลยนะคะ ค่ะข้างหลังของเรานะคะก็คือ Smart Classroom ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณอาคาร สอง ชั้น สาม แล้วจะมีด้วยกัน สาม ห้องค่ะ งั้นเราลองเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่า Smart Classroom เนี่ยจะเต็มไปด้วยอุปกรณ์และของใช้ที่ทันสมัยค่ะ ก็มีทั้งจอทีวี สมาร์ทบอร์ด จอฉายโปรเจคเตอร์ แล้วก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้เรียนที่เหมาะแก่การนั่งสบายค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเอ่อ Smart Classroom เนี่ยก็เหมาะต่อการเรียนค่ะ แล้วก็ยังสามารถเป็นที่จัดประชุมของอาจารย์หรือว่านักเรียนได้อีกด้วยค่ะ หากน้องๆได้เข้ามาที่นี่นะคะ ก็จะได้มีโอกาสใช้ห้องเรียนที่สะดวกสบาย แล้วก็ทันสมัยแบบนี้แน่นอนค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ที่ทางลับตรงบันไดแบบนี้จะเป็นห้องอะไรไปไม่ได้นอกจากห้อง studio room แล้วก็ห้องดาราศาสตร์สามมิตินั่นเองครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนของเราเป็นคนแนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ในส่วนของห้องสตูดิโอนะครับก็จะเป็นห้องที่อยู่ระหว่างชั้น สาม กับชั้น สี่ ของอาคารหนึ่ง ซึ่งห้องห้องนี้เราก็จะใช้ในการถ่ายรูปทำบัตรนักเรียนหรือว่าทำสื่อที่น้องๆกำลังรับชมอยู่นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ห้องห้องนี้นะครับก็จะใช้ในการถ่ายรูปทำบัตรนักเรียนข้างหลังก็จะเห็นว่ามีฉากเขียวอยู่นะครับซึ่งที่เราเห็นว่าแบบมีฉากกั้นตรงนี้ก็กำลังใช้ในการจัด science fair อยู่นั่นเองครับผมก็เลยอาจจะดูแปลกตาไปหน่อย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ห้องดาราศาสตร์สามมิติกันเลยครับ ห้องดาราศาสตร์สามมิติก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ที่มีทางเข้าออกถึงสองทางนะครับ เอ่อโดยสถานที่นี้เราก็จะใช้ในการประชุมหรือว่าใช้ในการฟังบรรยายพิเศษแล้วก็ใช้ในการจัดกิจกรรมที่จะต้องรองรับผู้คนจำนวนมากเช่นกันครับผม แล้วห้องนี้ก็จะมีแอร์ที่เย็นสบายรวมทั้งมีเบาะที่นุ่มให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในโรงหนังเลยครับ
ครับผมห้องดาราศาสตร์สามมิติเรียกว่าแอร์เย็นมากเลยนะครับแต่ว่านอกจากห้องดาราศาสตร์สามมิติแล้วเนี่ยเรายังมีอีกสองห้องประชุมที่สำคัญนะครับนั่นก็คือห้องประชุมดรนัทกับดรโควิดนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับผมตรงนี้ก็คือห้องประชุมดรโกวิทกับดรนัทนะครับเดี๋ยวเราให้อาร์มแนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ครับก็จากที่เพื่อนบอกไปนะครับนี่คือห้องประชุมหอประชุมดรนัทแล้วก็นี่คือห้องประชุมดรโกวิทนะครับ ทุกคนต้องรู้หมดแล้วนะครับว่าห้องประชุมครับก็ต้องมีไว้ สามารถห้องนี้สามารถมีไว้ประชุมจัดงานสัมมนา หรือว่าจะจัดงานนำเสนอโครงงานได้ตั้งแต่ทำงานกลุ่มหรือว่าจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่นกิจกรรมพัฒนาจิตสำนึกความเป็นไทย หรือแม้กระทั่งใช้สำหรับ เป็นห้องเรียนไปเลยก็ได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องประชุมนะครับจะมีพื้นที่คล้ายๆเวทีข้างหน้าสำหรับนำเสนอนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหอประชุมดรรัตน์นะครับ รอบห้องก็จะมีเก้าเก้าอี้ที่สามารถวางโต๊ะพับโต๊ะออกมาได้นะครับ เรียงยาวเลยครับและข้างหน้าก็จะมีเวทีพร้อมกับเก้าอี้สำหรับพูดนะครับ
ครับผมหลังจากดูหอประชุมมาแล้วนะครับ เราไปดูห้องแลบของโรงเรียนเรากันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเจ๋งกันสักเอ่อขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ และเพื่อนของเราก็มารออยู่ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนของเราแนะนำตัวเอง
ครับก็สำหรับแลบวิทย์ทั้งหมดของเรียนมหิดลวิทยาสอนนะครับก็จะอยู่ที่อาคารสามนะครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับก็จะเป็นแลบชีวะครับอยู่ในชั้นที่สี่นะครับ ซึ่งภายในห้องนะครับก็จะมี ภายในห้องนะครับก็จะมีโมเดลสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายครับอย่างเช่นของคนของสัตว์ต่างๆนะครับทำให้เราได้เห็นโครงสร้างภายในอย่างละเอียดแล้วก็เห็นภาพชัดขึ้นทำให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้นครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์สำหรับในการทำปฏิบัติการในแลบนะครับซึ่งก็จะมีเพียงพอสำหรับนักเรียนทั้งห้องครับก็คือวันไหนที่มีการเรียนปฏิบัติการเนี่ยนักเรียนทุกคนก็สามารถใช้กล้องได้อย่างทั่วถึงครับหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องเลยครับ ครับก็ถ้าขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นห้องแลบเคมีนะครับซึ่งภายในห้องแลบนะครับก็จะมีอุปกรณ์สารเคมีต่างๆเครื่องไม้เครื่องมืออย่างครบครันครับ ซึ่งห้องแลบเคมีนะครับก็จะเป็นห้องที่นักเรียนมหิดลวิทยาสอนเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทำโครงงานกันครับไม่ว่าจะเป็นทำการทดลองขอยืมอุปกรณ์หรือว่าขอคำปรึกษาจากคุณครูครับ
ครับต่อไปเนี่ยก็เป็นห้องที่เอ่อไม่ว่าจะหญิงหรือว่าชายก็ต้องไปนะครับ เพราะว่ามันก็คือโรงอาหารนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูโรงอาหารกันเลยดีกว่าครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนของเรามาแนะนำของอร่อยกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือโรงอาหารของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับ โดยในโรงอาหารของเราก็จะมีร้านจัดจำหน่ายอาหารรวมทั้งหมด สิบสี่ ร้านรวมถึงร้านขายเครื่องดื่มร้านขายขนมหวานและขายผลไม้ด้วยครับ ซึ่งในการซื้ออาหารนั้นสามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดรวมถึงสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินก็ได้ โดยในโรงอาหารก็จะมีการบริการที่นั่งมีช้อนส้อมให้บริการรวมถึงมีตู้อบฆ่าเชื้อให้ด้วย โดยหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีที่ให้เก็บเศษอาหารที่ทิ้งขยะรวมถึงที่เก็บจานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อีกสถานที่หนึ่งในบริเวณของโรงอาหารนั้นก็คือ เอ็ม วี Mini Mart หรือสหกรณ์หรือที่เรียกกันสั้นๆว่ามาร์ทนั่นเองครับ โดยในมาร์ทก็จะมีการขายขนมนมน้ำรวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นอกจากนั้นก็จะมีการขายเครื่องเขียนอุปกรณ์เครื่องใช้อย่างสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันเป็นต้น นอกจากนั้นแล้วคนที่ต้องการซื้อชุดที่ใช้ในบริเวณโรงเรียนอย่างเช่น เสื้อพละชุดหอพักหรือเสื้อนักเรียนก็สามารถไปซื้อได้ที่มาร์ทนี่เองครับ
ครับผมแต่ว่าโรงอาหารของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราให้ปันปันเป็นคนแนะนำกันเลยแล้วกันนะครับว่าที่นี่คือที่ไหน
ค่ะที่นี่ก็คือหอประชุมพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นะคะ ซึ่งเป็นการตั้งชื่อขึ้นเพื่อระลึกถึงอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงค่ะ ที่ท่านเนี่ยได้ให้การอนุเคราะห์สถานที่ภายในวัดนะคะ เป็นสถานที่เรียนแก่โรงเรียนเราค่ะ ภายในหอประชุมแห่งนี้นะคะ ก็มีการใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครู พิธีประดับเข็มสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือว่าจะเป็นกิจกรรม สเต็ม Challenge ค่ะ แล้วก็ที่หอประชุมแห่งนี้นะคะ ก็ยังใช้เป็นสถานที่สำหรับสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ด้วยค่ะ หอประชุมแห่งนี้นะคะ มีบันไดทางขึ้นทั้งหมด สอง ทางค่ะ แล้วก็เมื่อเราเดินเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะพบกับเวทีขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ ที่มีจอโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีระบบแสงสีต่างๆค่ะ
ครับสำหรับสถานที่ต่อไปเนี่ยก็เป็นสถานที่สำหรับคนรักกีฬานะครับเพราะว่าก็คือศูนย์กีฬานั่นเองเดี๋ยวเราตามไปดูเลยดีกว่าครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราถึงศูนย์กีฬาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ศูนย์กีฬาโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียน ถัดจากหลวงพ่อวัดไร่ขิง ภายในก็มีกีฬาให้เล่นมากมายเลยครับ ในภายในศูนย์กีฬาชั้นหนึ่งก็มีกับคอร์ตแบดมินตันสี่คอร์ตกว้างใหญ่มากๆครับ ถัดไปข้างๆก็จะมีกับพื้นที่สำหรับกีฬาต่อสู้เช่นมวยไทยครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแบบโต๊ะปิงปอง ซึ่งมีให้น้องๆเล่นหลายโต๊ะเลยครับ และถ้าหากน้องๆอยากเล่นกีฬาแต่ไม่มีอุปกรณ์ทางศูนย์กีฬาก็มีอุปกรณ์ให้น้องๆยืมครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ปิงปอง ลูกปิงปอง ไม้แบดมินตัน ลูกแบดมินตัน และอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ถ้าหากน้องๆอยากเล่นกีฬาอยากว่ายน้ำทางโรงเรียนก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เพียงแค่น้องๆเดินถัดจากโต๊ะปิงปองขึ้นบันได และน้องๆก็จะเจอกับสระว่ายน้ำสีฟ้าใสสวยงามน่าว่ายน้ำมากๆเลยครับ และนี่ก็คือส่วนของศูนย์กีฬาชั้นหนึ่งครับ
และอย่างที่เพื่อนพูดไปนะครับว่านี่คือชั้นหนึ่งเพราะว่าศูนย์กีฬาของเรามีถึงสามชั้นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูชั้นสองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์กีฬาชั้นสองนะคะ ในในศูนย์กีฬาชั้นสองก็สามารถแบ่งเป็นสองปีกก็คือ ปีกขวาปีกซ้ายค่ะที่ปีกขวาจะมีทั้งหมดสองห้องก็คือห้องฟิตเนสแล้วก็ห้องสำหรับห้องเต้นลีลาค่ะ ในห้องฟิตเนสก็จะมีเครื่องเล่นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่ง ดัมเบลหรือว่าอะไรอีกมากมายค่ะ โดยสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะมาเล่นก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านนู้นนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องลีลาศค่ะ ในห้องลีลาศนี้นะคะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเต้น ชอบเล่นโยคะ หรือว่าชอบเต้นลีลาศเนี่ยก็สามารถใช้ห้องนี้ได้เลย โดยน้องๆสามารถจองใช้ห้องนี้ได้ที่เคาน์เตอร์หน้าศูนย์กีฬาค่ะ โดยในห้องลีลาศนี้ค่ะ ก็จะมีกระจกอยู่ด้านหน้า แล้วก็ มีลูกบอลสำหรับเล่นโยคะ แล้วก็มีเบาะอยู่ข้างในค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็ไปที่ ปีกทางซ้ายค่ะ ในปีกทางซ้ายนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันก็คือห้องมวย หนึ่ง ห้องแล้วก็ห้องสควอชสองห้องค่ะ ในห้องมวย น้องๆคงจะสงสัยค่ะว่าทำไมในห้องมวย ถึงไม่มีกีฬาไม่มีอุปกรณ์สำหรับการเล่นมวย ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ถูกเก็บอยู่ในตู้ทั้งตู้ด้านขวาและตู้ด้านซ้ายของห้องนะคะ ค่ะต่อมาก็ไปที่ห้องสควอชค่ะ ในห้องสควอชนี้นะคะก็คือ น้องๆสามารถจองการใช้ห้องได้ที่เคาน์เตอร์หน้าศูนย์กีฬาเหมือนกันค่ะ โดยอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเล่นสควอชก็คือสามารถยืมได้ที่เคาน์เตอร์เช่นเดียวกันค่ะ ในในห้องสควอชนี้นะคะก็คือจะมีขนาดตามมาตรฐานสากลค่ะ โดยจะมีสองห้องก็คือห้องเบอร์หนึ่งและห้องเบอร์สองทางด้านนู้นค่ะ ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของศูนย์กีฬาชั้นสองค่ะ
ครับต่อไปเราไปดูศูนย์กีฬาชั้นสามกันเลยนะครับ ให้กล้ามาแนะนำศูนย์กีฬาชั้นสามกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมก้านะครับสำหรับศูนย์กีฬาชั้นสามนะครับก็จะเป็นสนามบาสเกตบอลและสนามวอลเลย์บอลครับโดยทั้งสองข้างของสนามนะครับก็จะมีอัฒจันทร์ที่ใช้สำหรับนั่งชมและเชียร์กีฬาอยู่ครับสนามแห่งนี้ได้ใช้ทำการเอ่อแข่งขัน บาสเกตบอลและวอลเลย์บอลในงานศรีตรังเกมอีกด้วยครับซึ่งในวันปกติหากใครสนใจจะมาใช้งานสนามแห่งนี้ก็สามารถเดินเข้ามาใช้บริการได้เลยครับ
ครับผมต่อไปเราไปดูอีกสนามกีฬาที่สำคัญกันดีกว่าครับ และสนามกีฬานั้นก็คือสนามบอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนของเรามาแนะนำสนามบอลแล้วก็บริเวณรอบข้างกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับน้องๆ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของลานกว้างใหญ่หน้าโรงเรียนเลยนะครับนั่นก็คือตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลแล้วก็มีสแตนนะครับสนามฟุตบอลก็เอาไว้เล่นฟุตบอลในตอนที่เราว่างตอนเย็นนะครับส่วนสแตนเนี่ยก็สำหรับในงานวันกีฬาสีที่เราต้องมาเชียร์สแตนสำหรับลีกกับกีฬานะครับ ส่วนตรงนู้นครับจะมีในส่วนของอ่า เครื่องออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับที่ถ้าใครไม่อยากขึ้นสวนกีฬาก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้ครับ ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้ แล้วก็รอบๆจะเป็นในส่วนของลู่วิ่งนะครับ ในตอนเย็นเราก็สามารถมาวิ่งได้นะครับ ตั้งแต่จากห้าโมงจนถึงสองทุ่มเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของสนามเปตองนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสนาม สามารถมาเล่นเปตองได้ตรงนี้ครับ โดยยืมลูกจากอาจารย์ด้านบนได้ครับ
ครับผมแล้วก็ตึกด้านหลังผมนี้เนี่ยไม่ใช่อาคารเรียนตามที่ใครหลายคนเข้าใจนะครับ เพราะว่านี่ก็คือหอชายหรือว่าหอเก้านั่นเองนะครับ เราไปดูใต้หอชายกันเลยดีกว่าครับ
โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือใต้หอชายนะครับ ใต้หอชายเนี่ยจะเป็นจุดที่มีคนหลายคนมารวมตัวกันนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย โดยจุดนี้จะมีทั้งโต๊ะและเก้าอี้นะครับ รอบๆ แล้วก็จะเปิดในช่วงเวลาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ จนถึงสี่ทุ่มหรือว่าคือเวลาที่เราสามารถอยู่ด้านล่างได้นั่นเองนะครับ โดยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางขึ้นหอนะครับ แล้วก็ถ้ามองไปทางฝั่งนั้นอีกนิดนึงจะเป็นเคาน์เตอร์หอพักที่อาจารย์อยู่นะครับ ส่วนของด้านขวาตรงนี้จะเป็นของปีก B นะครับที่เอาไว้ขึ้น ตรงนั้นก็จะมีเป็นห้องผ้าครับผม และจุดนี้ยังจะเชื่อมกับของห้องดนตรีครับที่จะมีทั้งดนตรีไทย มีทั้งเปียโน แล้วก็มีพวกห้องนาฏศิลป์ด้วยครับ ก็เวลายืมห้องดนตรีนะครับ เราก็ต้องไปยืมที่ตรงเคาน์เตอร์หอพักเท่านั้นนะครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณชั้นสองของหอชายหรือหอเก้านะครับ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เสริมต่างๆถูก ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ โดยก็จะมีห้องซ้อมดนตรีไทย ห้องเปียโน แล้วก็ห้องที่เอาไว้ซ้อมวงสตริงคอมโบครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องซ้อมดนตรีกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้องนาฏศิลป์ครับ ห้องนี้นะครับก็คือห้องนาฏศิลป์นะครับ ใช้ทำการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ แล้วก็ใช้ในการซ้อมการแสดงนาฏศิลป์ หรือบางครั้งก็อาจจะมีการ มาซ้อมเต้นที่นี่ได้ครับ
แล้วก็ตอนนี้เพื่อนผมก็ได้มายืนรอแนะนำหอชายอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมเฟรมครับ แล้วก็ไปดูหอชายของ เอ็ม วี กันเลยครับ สำหรับหอชายของ เอ็ม วี นะครับ ก็จะมีห้อง Study Room ครับ ภายในห้องก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ครับ แล้วก็หนังสือบางส่วนครับ ให้สำหรับทำงานกลุ่มกันนะครับ หรือว่า ใช้ประชุมงานกลุ่มกับเพื่อนๆก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนคนใดคนหนึ่งครับ ที่ต้องไปรวมกันเพื่อประชุมงานกลุ่มครับ แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนร่วมห้องด้วยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นห้องตากผ้าครับ ห้องตากผ้าก็มีไว้สำหรับการตากชุดชั้นในหรือว่าถุงเท้านะครับ ต่อมาครับในกึ่งกลางระหว่างชั้นครับ ก็จะมีห้อง common room นะครับ ห้องนี้ก็ใช้สำหรับทำงานหรือว่าฝากอาหารในตู้เย็นก็ได้ครับ ทั้งห้องตากผ้าและห้อง common room นะครับ ก็จะอยู่บริเวณสองฝั่งของตึกครับ ไปนะครับเราก็ไปดูห้องนอนกันเลยครับ โดยห้องนอนใน เอ็ม วี นะครับจะนอนกันสี่คนนะครับ โดยการสุ่ม roommate ครับ ภายในห้องนอนครับก็จะมีโต๊ะตู้เก้าอี้ครับ ให้คนละหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็มีเตียงสองชั้นสองเตียงครับ โดยที่ เอ็ม วี ครับจะแบ่งเป็นสองปีกครับ หนึ่งปีกจะมีห้องนอนทั้งหมดสิบสองห้องครับ และภายในหนึ่งปีกของ เอ็ม วี เองนะครับ ก็จะมีห้องส้วมและห้องอาบน้ำครับ โดยที่จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ บริเวณตรงกลางของตึกครับ
อันนี้ก็คือห้องอันนี้ก็คือเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าก็ มีไว้ซักพวกถุงเท้ากางเกงใน หรือของต่างๆที่อยากจะซักครับ โดย วิธีใช้ก็หยอดเหรียญสิบบาทสองเหรียญส่วนผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เอามาเองครับ ต่อมาผมจะพาไปดูที่ส่งผ้าไปซักครับ นี่ครับก็ถ้าอยากส่งผ้าไปซักก็ต้องใช้เสื้อที่มีตราโรงเรียน เสื้อนักเรียนกางเกงนักเรียนผ้าเช็ดตัวก็ได้ครับ ต่อมาผมจะพาไปดู ห้องผ้าครับ ห้องผ้าก็ไว้ใช้สำหรับ รับผ้าเมื่อส่งซักมาก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันครับ ส่วนเวลาที่เปิดก็ สี่โมงถึง สองทุ่มครับ
ครับผมต่อไปเราไปดูห้องครัวสำหรับเหล่าเชฟเลยดีกว่าครับ สารภาพตามตรงนะครับว่าผมก็เพิ่งเคยมาห้องนี้เป็นครั้งที่สองนะครับและห้องแรกก็คือตอนซ้อมนั่นเองครับ ครับและนี่ก็คือห้องครัวนั่นเองครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราแนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวของโรงเรียนนะคะ โดยห้องครัวเนี่ยจะเปิดให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเข้ามาใช้ทำอาหารได้ รวมทั้งใช้ในกิจกรรมชุมนุมแล้วก็รายวิชาเพิ่มต่างๆ โดยจะมีสองห้องก็คือห้องครัวเล็กแล้วก็ท่านทางด้านนี้เป็นห้องครัวใหญ่นะคะ โดย จะเห็นว่าภายในห้องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้ใช้ได้อย่างครบครันตั้งแต่ถ้วยชามกระทะเตาแก๊สไปจนถึงหม้อชาบูแล้วก็เตาปิ้งย่างเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
ครับต่อไปจะเป็นหอหญิงนะครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนของเราขึ้นไปแนะนำเลยครับตามเพื่อนเราไปเลยนะครับ
ค่ะก็สำหรับหอพักหญิงของ เอ็ม วี นะคะก็จะมีสองหอด้วยกันก็คือหอเจ็ดกับหอแปดค่ะโดยแต่ละหอก็จะมีห้าชั้นค่ะและหอที่เราจะพามาดูวันนี้ก็คือหอแปดค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะซึ่งเราในหอหญิงเนี่ยก็จะนอนด้วยกันทั้งหมดหกคนในแต่ละห้องค่ะยกเว้นชั้นห้าที่จะนอนด้วยกันสี่คนค่ะ ในห้องก็จะมีเตียงเป็นเตียงสองชั้นเหมือนกับหอชายนะคะแล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือแล้วก็ตู้เสื้อผ้าส่วนตัวด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะก็ห้องจะมีห้องน้ำรวมปีกละห้องโดยจะมีห้องอาบน้ำทั้งหมดแปดห้องด้วยกันค่ะ แล้วก็โซนส่วนกลางระหว่างปีกนะคะก็จะมีเอ่อเครื่องอำนวยความสะดวกให้ค่ะก็จะมีตู้เย็นตู้กดน้ำแล้วก็ไมโครเวฟค่ะสำหรับน้องที่ชอบตุนอาหารหรือว่าชอบหิวตอนกลางคืนก็ไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะ ค่ะก็นอกจากนี้หอพักหญิงก็จะมี common room ด้วยกันสามห้องอยู่ที่ชั้นสามค่ะ โดยห้อง common room เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับคนที่ต้องการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆอาจจะเม้าท์มอยหรือว่ามาทำเอ่องานด้วยกันแต่ว่าไม่อยากรบกวน roommate ก็สามารถมาใช้ห้องนี้ได้ค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าออกจากหอหญิงมาเนี่ยก็มีสถานที่ที่เอ่อน่าสนใจอยู่ข้างหลังเราเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราให้เพื่อนของเราไปแนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมทางข้างผมขณะนี้ก็คือสนามฟุตซอลนะครับซึ่งเป็นใช้ในการเล่นฟุตซอลซึ่งในโรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีชมรมฟุตซอลเป็นแหล่งรวมผู้คนที่สนใจฟุตซอลเช่นเดียวกันกับน้องๆครับ นอกจากนี้ในการแข่งขันศรีตรังเกมเนี่ยก็ยังมีกีฬาฟุตซอลให้ลงเลือกเล่นได้ด้วยครับ แล้วถัดจากสนามฟุตซอลตรงนี้นั่นก็คือสวนพระอาทิตย์นั่นเองครับผมซึ่งเป็นลานอเนกประสงค์สามารถใช้สำหรับนั่งชิลทำงานกลุ่ม ไม่ก็ ใช้ในการจัดแสดงดนตรีในบางเทศกาลครับผม แล้วเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับสวนพระอาทิตย์แห่งนี้นั่นก็คือที่มาของมันนั่นเองครับ ที่มาของสวนพระอาทิตย์มาจากระบบสุริยะครับผมลานตรงกลางจะเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ครับ แล้วศาลาที่ล้อมรอบลานตรงกลางนั้น ก็เปรียบเสมือนดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงของระบบสุริยะจักรวาลนั่นเองครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราลำดับต่อไปเนี่ยเราไปดูโรงเพาะชำแล้วก็โรงฝึกงานกันเลยนะครับก็จะเดินอ้อมอาคารหนึ่งไปฝั่งนี้นะครับ ครับและที่เห็นข้างหน้าเราก็คือโรงฝึกงานแล้วก็โรงเพาะชำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราให้ไอน์สไตน์แนะนำกันเลยดีกว่าครับ
ก็ในส่วนของโรงเพาะชำนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังของอาคารหนึ่งซึ่งก็คืออาคารเรียนนะครับ โดยที่นี่ก็จะใช้เกี่ยวกับในการปลูกพืชต่างๆ การศึกษาเกี่ยวกับพืช หรือว่าอาจจะมาทำโครงการเกี่ยวกับพืชก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เห็นทางด้านขวานี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ ก็ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในการทำโครงงานอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับและเมื่อเดินออกมาจากโรงเพาะชำนะครับ เมื่อเดินไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะพบกับโรงฝึกงานนะครับ โดยโรงฝึกงานของโรงเรียนเราก็จะมี สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบงานกลึงงานตัดงานกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยสิ่งเหล่านี้ก็จะเรียนในรายวิชาพื้นฐานงานช่างชั้นม สี่ เทอมหนึ่งนั่นเองครับ
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูโรงฝึกงานชั้นสองกันเลยดีกว่าครับ
ครับก็สำหรับโรงฝึกงานชั้นสองนะครับ ทางด้านขวามือผมก็จะเป็นห้องเขียนแบบและห้องออกแบบนะครับ ถัดไปก็จะเป็นห้องอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ต่อวงจรอะไรพวกนี้ครับ และทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ จะเป็นห้อง ทรี ดี Printing ครับ ก็จะมีเครื่อง ทรี ดี Printer ที่สามารถให้น้องๆม สี่ ที่เข้ามาเรียนแบบ onsite ได้ลองใช้ประสบการณ์ในการปริ้นสามมิติแบบของจริงครับผม
ครับผมแล้วก็โรงฝึกงานของเราไม่ได้มีแค่สองชั้นนะครับแต่ว่ามีถึงสามชั้นเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่าครับ
ครับก็สำหรับโรงฝึกงานชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับงานไม้ครับก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ในโครงงานแล้วก็ในวิชาพื้นฐานงานช่างครับภายในก็จะมีระบบเครื่องดูดฝุ่นครับทำให้ไม่ฟุ้งครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ช่างต่างๆเช่นค้อนสว่านอะไรพวกนี้ครับ
ครับน้องๆ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราก็ไปดูกันทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นโรงเรียนของเราแล้วเอ่อเกิดแรงบันดาลใจที่อยากมาโรงเรียนนี้บ้างไหมครับ พี่หวังว่าจะเจอน้องๆที่โรงเรียนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ